พี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องเขามาเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับหนุ่มน้อย อัตลักษณ์ดีครับพี่น้องโอ้ยมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยนะครับอืมควายพ่อพันธุ์มื้อนี้อีพ่อสิมาเปิดจองนะครับทั้งลูกทั้งแม่นะครับโตนี่เป็นลูกอ่าบิ๊กอุทัยบ่พ่อ
ครับ
เป็นเป็นลูกบิ๊กอุทัยบ่
ครับ
โอ้อายุพ่อ
อายุเจ็ดเจ็ดเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนป้าดคุ้ยบ่ทันได้สนเข้าพี่น้องเอ้ย
เจ็ดเดือน
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งซอยผมคุ้ยเจ็ดเดือนเบิ่ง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 พูดล่ะพูดล่ะเบิ่งเบิ่งคุ้ยเจ็ดเดือนพี่น้องครับ อายุเจ็ดเดือน ลูกบิ๊กอุทัยนะครับ
ครับ
มาเต็มปัดเลย สูงตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบเนาะพอ
ครับ
ป้าดตาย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 สุดยอดบ่พี่น้องว่าพูนพูนพูน
อืม
พูนพันธุกรรมนี่บ่ต้องห่วงแม่เป็นข้วยเราเก่าสายอ่าง
ครับ
อ่าผสมกับอ่าสายอุทัยเราเก่า
บิ๊กอุทัย
อ่าปัจจุบันนี้เราเก่าเป็นข้วยอุทัยมาเจอกับบิ๊กบัดนี่มาเจอกับเจ้าบิ๊กเบิ่งเอาข้วยเจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งเขาป๊าด
อืม
คักบ่พี่น้องว่าข้วยเจ็ดเดือนนี่นี่นี่เบิ่งผมสิพาพี่น้องเบิ่งบอลในสนสะพายนี่พี่น้องบอลในสนสะพายนะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งหางหางเราเบิ่งถ่ายเราเบิ่งถ่ายเราพุ่นโอ้ยคักบ่คักบ่พี่น้องว่า เกินพุ่นเห็นบ่เอา
บ่เคยเห็นเนี่ยย่าน
บ่เคยเห็นตื่น
อยากตื่น
<laughs> ตื่นกล้องอืมตื่นกล้องอ้าวเบิ่งกันนะลูกมานี่กันนะลูกมานี่เร็วเร็วพอสิเบิ่งเร็วมานี่ลูกเร็วเร็ว
เออไปทั้งคนเลยจังสิได้
เร็วลูกเร็วบิ๊กลูกบิ๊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 กลูกบิ๊กโอ้เดี๋ยวพอพาเบิ่งเด้อกุหลาบปาดพี่น้องครับ มันเชื่องอยู่แต่ว่ามันตื่นมันคนบ่เคยเห็น
<laughs>
นะครับพูดล่ะเห็นบ่
ไว้อยู่ทงอยู่ท่าเนาะ
ว่าอยู่ทง
อยู่โคก
ได้กินหัวอาหารบ่พอ
บ่
อืม
อืมบ่เคยกิน
เรื่องไงนี่ผมว่าบ่ต้องถาม
<laughs>
เด้อเรื่องไงบ่ต้องถามนะครับ เรื่องไงบ่ต้องถามเลยพี่น้องครับพูดบาทนี่เขามาหาแม่แล้วพี่น้องบาทนี่เขามาหาแม่แม่กับบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าเป็นควายอ่าอ่าอ่างอ่างเราเก่านะพอเนาะ
อายุ แม่น
แม่เราหันทับบ่พอ
ยัง
นั่นเห็นบ่
ยังบ่ทันทับ
เห็นบ่
แต่ขึ้นและละเที่ยนึงมันจับสัตว์ยากขนาดแม่ช่วงนั้นแม่
โอ้ ตอนนี้โอ้มันขึ้นเท่านึงแล้ว
ขึ้นเที่ยนึงแล้ว
ลูกนี่มีแต่ตัวเด็ดเป็นบ่ลูกมัน
ลูกมันนั่นอยู่บิ๊กซี่ อยู่ฝากย่างตลาดมาจากหน่อยนี่มัน
มีแต่อยู่ฟาร์มใหญ่เลยลูกมันบ่เป็นธรรมดา
แม่นกล้วยตัวนี้ก็ออกจากฟาร์มเพิ่นน่ะ
โอ้โห พี่น้องครับเบิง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 สร้างลูกด้วยแบบพิลึกพิลั่นเลยครับพี่น้องครับ สร้างลูกคักอีหลี นะครับนี่ นี่เกินบ่พี่น้องว่า ตัวแม่นี่เปิดเท่าไหร่
เปิดสามสิบครับ
ตัวแม่นี่
ครับ
อย่าได้สามหมื่น
ครับ
เอาอย่างสิ ลูกกับแม่ตอนนี้เขาเปิดหกสิบห้า
ครับ
แม่นวะ
ครับ
ต่อเอา
ตัวเอา
อืมราคาต่อรองได้พี่น้อง ลูกไส้นี่เป็นลูกบิ๊กหางนี่ดกลามเลยพุ่นเห็นบ่ เบิงเบิงหาง บ่มีตำหนิจักหม่อง
บ่ครับ
ขากับบ่ทก
บ่ทก
หางกับบ่ดอก
บ่ครับ
บ่เคยเสีย
ครับ
เอ่อเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่พอ
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามโอ้ยไอไอเจ้าบิ๊กนี่เนาะ
ครับ
ลูกเจ้าบิ๊กนี่เป็นลูกตัวที่สาม
แมนครับ
ปาดเบิงพี่น้องบาด
บาทนี่คันมันขึ้นนี่ว่าจะไปเซิงบักเบิ่ม
เบิงไทย บาทที่นี่ คือจิคัก
เพราะว่ามันสับกันนั่นคาไอ้ตัวแม่จังซี่นะ
โอ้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  อ้ายมันนี่ ได้ยินว่าเอื้อยมันนี่ยินว่าเป็นอ้ายมันได้ยินว่าเป็นพันธุกรรมพ่อพันธุ์เหรอนี่ตัวหนึ่งเหรอ
พอพัมมันได้แล้ว
นี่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 มันก็สิไปแนวเดียวกันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 คุ้ยสร้างลูกนี่บ่หาตัวใหญ่กระดกกระเดียเด้ เบิ่งเบิ่งบ้านนี่ผมสะอ่อนหลายเอา เปิดตะลูกพ่อก็เปิดเปิดทั้งลูกทั้งแม่พ่อก็เปิด
ครับ
นะครับราคานี่ต่อรองกันได้นะครับสิเอาลูกหรือเอาแม่ก็
ครับ
เพิ่นเปิดไว้หกสิบห้าลูกพ่อแม่แม่พ่อลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องสนใจเดี๋ยวผมใส่เบอร์พ่อใหญ่ไว้อ่าคุณตายังเกาะ
ท้องสา
ตาต้องสาเออเพราะว่าโทรหาตาต้องสาบ่ติดจักเถื่อ
แมน ท้องสา
เออเดี๋ยวนะบาทนี้ผมจะเอาเบอร์ไหมเดี๋ยวพี่น้องจะติดต่อสอบถามกับคุณตาต้องสาเบิงนะครับเอาไปเบิ้งตัวต่อไปพ่อเฮาบาทนี้เบิ้งตัวต่อไปนะครับ มาพี่น้องบาทนี้มาเบิ้งคอก นี่บาทนี้มาเบิ้งอีกตัวต่อไปของคุณพ่อสานี่ ตัวนี้เป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกเพชรลำโขง
ลูกเพชรลำโขง นี่ ห้วยเด็กพ่อปีเราพ่อปีพ่อปีเรา
ได้ปี ได้ปีหนึ่งเดือนคือเท่าไหร่อยู่ในหันละอยู่ในใบมันนะ
อ๋อปีหนึ่งเดือนเนาะ สิบสามเดือนเนาะ
ปีสามเดือน
บอสิบสามเดือน
คือ แมนสิบสาม
ปีหนึ่งเดือนเออ
บ่สิบสามกับสิบ
ใบหลอดมี
มีเรียบร้อย
ลูกเพชรลำโขงยับไปลูกยับไปยับไป
ลูกเพชรลำโขง
โอ้โหพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเด้อ
อ่ะ
เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งโอ้ยเบิ่ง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 โคกอ่างพูดอะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมามาพี่
เบิ่งเงาหางเบิ่งเงาหางป๊า
มาแม่ เออยศยศยศหันละ
ด เบิ่งเบิ่งลูกเพชรลำโขงพูดนะ
เออ
จอดเลย นะครับนี่ สูงร้อยสามสิบบวกลบนะพอเนาะ
ครับ
โอ้โห ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พอ สามสิบกว่า
สาม
หรือสามหมื่น ตัวนี้บ่เปิดสามหมื่นบ่หรือเปิด
แม่นเปิดไว้สามหมื่นครับ
อ๋อ เอาเปิดไปสามหมื่นต่อรองเอา
ครับ
ลูกเพชรลำโขงเอกสารใบหลอดครบตัวนี้
ครับ
ชั่ว นี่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 ร้อยสามสิบบวกลบ โบ้คักพุ่นเป็นตะเอาขนาด เขาจานพังเบื้องตาหลัง ว่ามันแป้นหนาหกหนาแปด
อืม
พูดล่ะพูดล่ะ พูดล่ะ กินยานี่โอ้โหเบิ่งไทยเบิ่งไทยพูดล่ะ
อืม
โอ้ยสามหมื่นต่อรองได้พี่น้องครับ แม่นี่ร้อยสี่สิบแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
แม่นี่เป็นสายใด
คุ้ยบ้านบ้านเท่านี้ที่ครับ
เราเก่า
เราเก่านี่แหละครับ
ตอนนี้ท้องบ่
ท้องแล้วหนึ่งน้ำเปล่า
โอ้ทับ
ท้องหนึ่งน้ำเปล่าได้
หนึ่งลำเปล่า
เจ็ดเดือนบ่
หนึ่งลำเปล่านี่ก็เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แม่นครับ
เออหนึ่งลำเปล่าพุ่นล่ะ
เออ
หน้าเขาเบิ่ง พ่อเจ็ดเจ็ดเดือนแล้วแม่นบ่
เจ็ดเดือนแล้วครับ
โอ้แสดงว่า รับประกันว่าท้องแน่นอนแล้ว
ท้องแน่นอนแล้วตัวนี้
ป้า ร้อยสี่สิบพี่น้องแม่เรา ตัวแม่เปิดไลฟ์ไปเลยตัวแม่เรา
ตัวแม่ เปิดสามสิบห้า
สามสิบห้า
ตัวอะไร
อ่าตัวร่องได้ ตัวลูกนี่เปิดสามสิบนะพอเนาะ
ครับ
โอ้หุ่นเห็นบ่ แบ่ง ท้องหนึ่งลำเปล่าได้เจ็ดเดือน
ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกลบนี่
ครับ
ตัวนี้ลูกเพชรลำโขงเอกสารใบหลอดครบบัดนี่ ตัวนี้เปิดอยู่สามหมื่น ต่อรองเอาพี่น้องครับนี่เอา สุดยอดเอาแต่ท้ายรายการใส่เบอร์พ่อเยสาไว้พี่น้องจังทักได้บาทนี่เด้อ เอาขอบคุณคุณตาสาได้หลายครับคุณตาครับ ขอบคุณครับคุณตาครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ